ตกใจมันแน่เนาะ
เออ
ตกละ เฮ็ดจะขึ้นขี่ข้อแม่ได้ฮะ
ผู้ เอ้ย อยู่กับลูกสองคน กราบทักทายสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ปาลุงกันเบิดสุขุสุคน ก็จะเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศการยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องสแกบบ้านเฮาคือเก่าเด้อเนาะอ่าวันนี้ก็พ่อๆกับสแกก็อยู่บ้าน อ่าลงบักยางบ้านสแตลเพิ่นคือเก่าพี่น้องเนาะ กะสิมา เมื่อวานนี้บ่ได้มาเนาะ ก็มาดินมาเยี่ยมมายามมาอัปเดตอ่าทางบ้านสแตลให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าผิดพลาดประการใดบ่สมมาบ่ควรก็ขอโทษขออภัยนำเด้อเนาะ อ่า ก่อนอื่นก็ขอขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี เบิดซุผู้ซุคนที่เข้ามารับชมช่องสแกแต่ต้นจนว่าจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเด้อเนาะป้าพี่น้องเอ้ยไปเข้าทักทายสบายดีทางสแตลเพิ่นเลย โอ้เนาะ ทางเฮือนทางซานเพิ่นพี่น้องเอ้ยเฮือนสแตล แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นอยู่หรือบ่ โอ้ ไปทางไหนเด้บาดนี้เนาะ อ่า เฮ็ดสมินกินสม้อยแท้นี่ โอ้มีเฮเข้ามาอีกมาบัดนี้เนาะ มาเมื่อก่อนวัด มีแต่ทราย มาบัดนี้มีเฮพร้อมบาดนี้เนาะ สงสัย แม่น โดยสบายดีเด้อทางบ่าวทาพี่น้องเอ้ย อืมสงสัยเพิ่นมาเตรียมมันเทอันนี้เนาะ เทพื้น คือเห็นนางแว่วๆอยู่ทางนี้ เนาะ โอ้ เพิ่นนั่งพิงแดดอยู่พี่เด้นี่ ทางเฮือนเพิ่นมันมันบ่มีแดด <laughs> เออ เออ ได้ได้ได้ เออทุญาเนาะ และ จ้าเอ จ้าเอ เนี่ย จ้า เอ เออเอา สบายดีทางสเตล อืม มันยังนั่งตากอ่าแดดมานี่หนาว <laughs> เออเออ เอ้าเหยียบยังน่ะ
นั่งเล่นนำแม่ไว้
ฉันแหน่บ่ใส่ฮอดเกิบอันนี้ บ่ได้ไปหาเพิ่นแต่เช้าบ่มื้อนี้
มา
หาก็มา อ้าตะ ยัง คือว่าไปแต่เช้าแต่เช้าแท้บ่หาม หือ
เพิ่นเพิ่นก็บ่อยู่เนาะ
เพิ่นไปทางใด
ว่าเพิ่นไปทางใดบ่เอ่ย
อื แต่สแตลนี่อยากลูกเล่นหันเล่นหนีอยู่
เนาะ
<laughs> มาแต่ในบ้านที่เศร้าผู้เพิ่นว่า
อืมเพราะว่าเอื้อแตวไปซะเด้อว่าจะขโมยอยู่
อืม <laughs>
อากาศมันหนาวเนาะมันลม
แบบว่าลูกเพิ่นบ่ค่อยอยู่มีแต่อยากไป
อืม
ไปตลอด โอ้
โอ้ยยังยัง
อุ้ย
ว้ายมันผัดได้บักละมันผัดได้
<laughs> เฮ้ย
เดี๋ยวติดจองนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ไปเอานมให้เพิ่นก่อน
อืม
อ่ะเอานมมาฝากเพิ่นพี่น้องเลยอายายาเออ
เพิ่นก็รู้สึกว่าเพิ่นก็อันนั้นนะ
นี่นี่เอาเอานี่นี่
เบ่งเฮ็ดประตูเพิ่นเบ่งขึ้น
นี่ลูก
ว่าตื่นตื่นตาอยู่นะ
จ้าตีไป จ้า
เอาบ่นี่เอาบ่เอาบ่
ใจอยู่
จ้ากันจ้ากันจ้ากันจ้าท
อืมุ
เออ
จ้า
<laughs>
อ่า
เออได้เพิ่นกินคู่มื้อแล้ว เออฮู้วันนี้
กินนมทุกมื้อบ่นี่ ยังบ่ป้านมบ่นี่น่ะเอ้
<laughs>
ย อ่า
สแตวนี่ มีแต่ว่าวุ่นกับลูกบัดนี้
โอ้กระตูเพิ่นแน่นเนาะ
อยู่กับลูกสองคนบัดนี้
อืม
เออ
เอามาลง
เออ
นอนลง
เฮ้ย
เออเอาไหวป่ะ เก่ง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 
<laughs>
ตบมือหน่อย
ตบมือตบมือ
ตบมือหน่อย
ตบมืออยู่
ตบมือหน่อยพอละ
อืม
ตบมือหน่อย ไปเด้อ
อืมเนาะตบมืออยู่
ตก
โอ้เนาะ มันใหญ่เพิ่นน่ะสำบาย
เฮ็ดหยังก็ยากแล้วเดี๋ยวนี้ เพราะว่า ยากลูก
อืม ตาบ่ทาแล้วโอ้
ถ้าเอาอัน
ยากครับ
ถ้าสิเฮ็ดหยังก็ต้องระวังมีแต่มักไปเด้
ตั้งเงินลูกบ่ทาให้กระเทก เห็นหยังก็เก็บกินเนาะอันนั้นแฮงกระเทก
<laughs> เพิ่นยังน้อยอยู่
มื้อนั้น จักเก็บกินหยังพากัน สั่นเอาตะพื้ตะพื้มื้อน่ะ
ขาคอบ่
อืม
ระวังได้เนาะ
เบิดนั่นก็จุดก็แช่แพมเพิร์ส
อึ๊บ
แต่เพิ่นจังน้อยแพ้อันแพ้แพมเพิร์สก็บ่ต้องกระ อืม
อืม
แย่มากแค่นี้
ใช่บ่เดี๋ยวนี้
หมดเออ
บ่ใช่บ่
บ่
ชุดหมด
เออ อืม
อืม อืม
อาสาเนาะ
อืม
อืม ต้องให้แม่นอน เอ๊ะ
ใจมันแน่เนาะ
<laughs> เออ
ทอกละ เฮ็ดจะขึ้นขี่ข้อแม่ได้ฮะ
ผู้
<laughs>
เอ้ย อยู่กับลูกสองคน อืม
เออ เออแต่กาวัดอยู่กับประตูเนาะ
แม่น
ประตูมัน
เอ้าอัน มื้อนี้มามื้อนี้คือเห็นนั่นมีทรายแห่มาเหิงบ่ได้มาแห่นี่
เลย
มาวานนี่บ่
มาไล่มือดอก
โอ้มาแต่มื้อเฮามาพุ่นบ่ อืมเพราะว่าเฮาเมื่อก่อนเนาะ
อืม
อืม
อืมอืม
เตรียมเทพื้น โรงเรียนแล้วล่ะบ่บัดนี้
เป็นบานประตู
อืม
แล้วโรงเรียนบ่ได้เพิ่นจังสิมาดำเนินการของสแตลเนาะ
เอ๊ะมีหยังอะดิคืออารมณ์ดีแท้ก่อนี่
แล้วบ่มื้อนี้
ซ้ำซ้ำ
เมื่อวานนี่ มีดองบ่เมื่อวานนี่ มีบ่ อยู่ในบ้าน เออมีดอง
โดยอ่านอนตีอ่ะ ดึงลง
อืมอืม
อืมอืม
อืม
อืม
อืมบ่
<laughs> เออตามภาษาเด็กน้อยอารมณ์ดีมื้อนี้เฮ้ย
เออ บ่
เป็นหยังก่อมื้อนี้
เมื่อบ่มื้ออยู่บ้านโป่ง เมื่อบ่ ฮะ <laughs>
บ่เป็นหยังก่อคือมาอารมณ์ดีแท้ก่อมื้อนี้
แต่เก่านี่ลำเลยอันลำเต้ยลำลองแต่เก่าเนาะ
อ่ะ
แม่น
นอนน้ำ
เออให้แม่นอนนำ
อืม
อุ่น
นอนพิงแดดเนาะ
อุ่น
เฮ้
อืม
ย บ่ค่ะรู้สึกว่าค่าปีใหม่ไว้เนาะสแตล มีแต่ยิ้มแต่หัวเนาะ
อารมณ์ดีเด้อเฮ้ยเดี๋ยวนี้ บ่ ฮะ
รับปีใหม่
ต้อนรับปีใหม่
แล้วมาปี
<laughs> แม่นความเจ้าอยู่ต้อนรับปีใหม่ดีแล้วน่ะ
รถเพิ่นบ่น่ะฮะ
นี่ก็เป็นรถมัด
เออ
<laughs> จักว่าเพิ่นดีใจเพิ่นได้อยู่นำแม่จักบ่ แต่กี้ให้มีแต่แม่บ่เอาอะ แม่บัดมีผู้เอาเด้
โอ้ นู่นดิเนาะ
เออ
การโรงเรียนนะตอบปึ้งเนาะ อืม โรงเรียนก็บ่เกินมื้อนี้เนาะก็จะ
มันก็แล้ว
แล้วบ่มื้อนี้ คือว่าทาง ก่อสร้างเพิ่นออกมีทาสีพร้อมได้
อืม
ได้ยินได้ยินก่อสร้างเพิ่นว่าแล้วมื้อนี้ครับ โอ้ทาทาสีให้ขึ้นนี่เนาะให้งามเนาะ
โอ้
ห้าก็ได้แล้วงาม
อืม โรงเรียนคือเนาะ ทาก็งามอืมทาก็
อืม
นั่น
ถ้าว่าทาสีเราก็ดีเอาไปก็สีอัน
อืม
พุ่งกว่าหั้น
อืม อืม
แบบหลังคานี่สีเดียวกับเพื่อนสแตลเลยมั้งจ๊ะ
งามเลยสีทากันเนาะ
แม่น อืมรถเพแล้วบ่บัดนี้ ฮะ
เอ้า
อายุ
ยู่ยู่ยู่
มาละมา
<laughs>
อ่ะนอนลงนอนนอน
โอ้
เออ
จังมุ่งสแตลเพิ่นนอนแต่ละมื้อนี่
เก้าโมง
เออ
เนี่ย
เออ เออ
บ่
อืม
ตื่นก็ตื่นแต่เลิกอีก ให้เพิ่นตื่นสวยเจ้าจั่งได้เฮ็ดเวียกหลายตอนเช้า
บ่
เจ้าว่าเรา
บ่ให้กาแฟเบิ่งหา
ตื่นก่อนเฮา
ตื่นก่อนอีก
ไม่
เอ้า
เบิ่งหาแขวมีบ่
เต็มปากแล้ว
เต็มปากแล้วอื
อืม
ม อืม จะขึ้นไหม
เว้าแล้วแต่ว่ายังบ่แจ้งปานใดเนาะ
เมื่อยบ่ เมื่อยบ่ พี่จ่าเนี่ย พี่จ่าเบิ่ง
เอ้า
เออ
หัวรุดหมอน
อ่ะ ไหนเลยเออ
เลยเลยอ่ะอ่ะ
เอ๊ะเจ้า
ตามไปก่อนเลย
อ่าหัวรุดหมอนแน่น่ะ เอ้อ เอ้าข้าวเดียว แม่นบ่ <laughs>
เฮ็ดเอาแน่นี่เนาะอัน
แม่นอยู่บ่ให้นี่ โอ้ย
เมื่อยไหมเนาะ
เพิ่นเฮ็ดตลกใส่แม่เพิ่น พี่น้องเอ้ย
ปูนเนาะกำลัง
อืม บ่เฮือนสาฝนก็ยังบ่ได้มาเฮ็ดบ่
จักตูนแน่สองสี่หกแปด
อืม คือว่าได้เฮือนสาฝนก็ต้องรอสร้างทางนั้นแน่เนาะ
แปดเก้า สิประมาณอยู่สองตูนเนาะ
แม่น
ประมาณอยู่สองตูน สองตูนกับสี่สิบสอง ภายในแต่บ้านสอดแตวนี่มันใกล้โรงงาน เอาไปเอาปูนเอาหยังกับมันก็
แม่น สำบายเนาะ
เออสบายเมื่อราคามันก็สิ ถูกกว่าทางบ้านบ่ทา ทางบ้านบ่ทามันเป็นสาขาส่งนะ อันนี้เราไปเอาเองก็ได้ทางโรงงาน
เอ้าบัดนี้
เมื่อยแล้ว
ท่านได้กินข้าวบ่จักนี่
กินแล้ว
โอ้
กินข้าวแล้วบ่เอ่ย
อยาก
กิน
อ่ะ
กินนมบ่จักอะนะ
ข้าวแล้วบ่
กินแล้ว
อืม
อย่าให้แม่นอนน้ำ
โอ
อันนี้นะ
้
เอ
อ่ะนะ
อเนาะ
ใส่มาปีแอบแล้วเล็กน้อย
ก็
นอนบ่
กำลังกันนะเนาะ
มันลมมันหนาว
ติดแม่ได้เนาะแม่ไปทางไหนนี่แม่น เห็นหน้าเนาะนะเนาะ
เลย
ใกล้ชาสิติดแล้วบัดนี้ตะกี้ยังว่าบ่ติดแม่ปานใดติดนะพ่อเฒ่าเนาะบัดนี้รถแม่อยู่ผู้เดียวบัดนี้
อืม
อืมนอนเพิ่นว่า
โอ้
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 ขึ้นขี้ขึ้นโคม
ลื่นลื่นเห็นรถอ้าว
อืม โว้ <laughs> แม่เป็นรถให้บัดนี้
เออเอ้ย
อ๋อเด้อ <laughs> แม่เป็นรถให้บัดนี้ อ๋อเด้อ
เอ้ ยเนาะ
ว่าวุ่นเลยบัดนี้ ไปทางใดบ่ได้เจ้าบัดนี้
ก็ ใหญ่ใหญ่ว่าอยู่สองปีกันเนาะสองปีบ่สอบแต่
บ่ฮอด
บ่ฮอดครับ
เดือนเก้าเมษายนนี่สองปี
โอ้เนาะ อยู่ว่ามันเด้อ
ถือว่าใหญ่ไวสมควรเนาะ
อืม
ว้าโทรศัพท์ไม่สิแตก
พูน
โอ้ย
อ๋อ อ๋อเด้อ อ๋อ เออ
โอ้ รถเพิ่น
เร่งรถคักแท้นี่อ๋อเด้อ
อืม เอาเฮ็ดสิแม่เฮ็ดสิ
พู บิดเลย คือบ่บิดจักเทื่อรถน่ะ
เจ้าหูเลยพี่ต้องแอนแน่นเห็นรถ
ฮะ <laughs>
ใช่ ใช่
พูน <laughs>
อืม ใช่
ไปเป็นไปเป็นเอ่อคือกันกับแม่แต่ถือผ้า
อืม
เพิ่นว่ามื้อนั้นว่าแต่ถือผ้าน้องเพิ่นยังไปดีเพิ่นว่า
ไปนำมาบ่สาวแต๋วนี่ไงตอนเช้ามานี่
เลยไปนำเอา
ไปนำอยู่ไส
อู้อยู่ใต้
ป๊าดตะ
ไปผู้เดียวบ่ย่างไปผู้เดียวแล้วบ่น่ะ
แม่น
อ๋อเนาะ
บ่ได้ย้านหยังเนาะ
ย่างไว้ไปนำเบิ่งเนาะ ไม่ล่ะ
พอแล้ว
ฮะ เจ้าบ่ย้านบ่โจรจับ
พอแล้ว
เออ
รถไปไสบ่ฮอดจักเทื่อ บ่ ของบ่บิดละ เสียงก็บ่ได้ค่อยแหล้ว <laughs>
โอ้ยสีเพิ่นเนาะ
พอแล้วพอแล้ว
เอ
คนอ้าย
อ
เอ้ย
สามสิเด้งเจ้า
กำลังนี่เนาะ
เล็กน้อยกำลังกันว่าเออ
กำลังไปเป็น ปีปลายสองปี กำลังเริ่มนี่เนาะ
กำลังไปเป็นได้นี่กำลังเริ่มไล่หาแล้วเจ้า
ใช่นี่แต่บ่มีหนองมีหยังแถวนี้เนาะ
เลย
แม่นคันว่ามีน้องนี่โอ้อันตราย
ถ้ามีหนอง อืม
ต้องระวัง
มีหนองน้ำหนองหยังนี่โอ้ย
เนี่ยนะ
อันตรายเด้อเนาะ เราทำบุญก็บ่อยู่เนาะเจ้าสงสัยไปขอดมันบ่เนาะ ไปขอดมันเนาะ
บ่จักหรอกสแตวไปนำลูกแต่เช้าพู้
อืม
<laughs>
ก็เห็น รถถีบเพิ่นเนาะรถถีบเพิ่นมาไปมื้อนี้เนาะ
อันนี้รถไผซะตัวนี้
งานเพิ่น
บ่ รถไผตัวนี้
โอ้
เอ้าเฮ้ย
โอ้โห
เสียงรถ
อืม
โอ้สัตว์ก็มาเสียงดังเนาะรถนี่
อ๋อ อ๋อ
โอ้
เพิ่นขี่รถเรากันเนาะ
เมื่อยได้แล้วกะ กระสืบกระเซา
ย่องงี้ดีรอเนาะ
<laughs> ขับรถกะขับกระรอกกระเรียจนว่าเมื่อย
อืม
เอ้าลูก จนว่าเมื่อย
เบิ่งได้เอาไว้ได้
กระสืบกระเซา
มาแม่ไว้มา
ฮ่า
มาไว้มา
บนบ่นอนตอนเว้นเนาะก็สิบ่นอนเนาะเบิ่ง เพิ่น
โอ้ โอ้โอ้โอ้
ระยะ
จักเพิ่น
ฮดแล้วบ่พักมื้อนี้
ยังอยู่
ยังบ่ฮดพัก ว้า
บ่ได้คันเพิ่นบ่นอน
โอ้ ต้องรอให้เพิ่นนอนก่อน อืม
สินอนบ่แหละ
กลางเว้นนี่เพิ่นนอนจักโมงกลางเว้นนี่
กลางเว้นบางเทื่อ หนึ่งโมง
อ๋อต้อง
แล้วก็สิบสองโมงแล้วแต่บางมื้อ
คันบ่พื้นเฮาสิหดแต่เช้าเพิ่นเพิ่นแฮ่งตื่นก่อนเฮาอีก
ตื่นก่อน
โอ้ย สิหดตอนแลงเฮ็ดได้เพิ่นบ่นอนเนาะ
ตื่นแต่สามโมงเช้า
ตื่นไวเนาะ
อ๋อตะ
เอาไว้ว่า
เออ
เฮาต้องรอให้เพิ่นนอนตอนพุ่นแหละช่วงบ่ายพุ่นน่ะเนาะจั่งสิได้หดผักหดหญ้าเนาะ ถ้าว่าไปหดช่วงนี้ผัด
มันเหนื่อยเนาะ
ป้าเพิ่นให้เพิ่นเพิ่นว่าสิไปกลางบ้านพู้นนี่ แต่ค่าเช่ามันนี่ยังแล่นนำบ่แม่นง่าย
อ๋อเสียงรถเพิ่นเนาะครับพี่ แม่นแม่น
อยากขึ้นรถมืด
อืม อ๋อ คุณ อืมเนาะ
ลงลงบ่
ลง
ลงบ่ ลงนี่บ่
มีแต่ป้าเด้
มาซะลงมา
มีแต่ป้า
มาลง
ไปแล้วบัด
ฮึบ
น้ำไปก็ไปเนาะ
อ่าโอ้
ไปไหมไป ไปเมื่อปะ
เซิร์นน้ำเจ้าแล้วสิไปหาน โอ้
รถพุ่ง
เอ้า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 แล่นมาใช่ป่ะนี่
เดินตลาดตั้ม ตั้มรถบ่
<laughs> เอ้ายังลูกเอ้ย อ่าเมื่อบ่เมื่อน้ำข่อยนี่ เมื่อบ่
โอ้
ไปดีเนาะ ซ้ำสินำเจ้าน่ะ
มืดมือ
ไปบ่ต้องบ่นี่เนาะ
ต้องรอถ้าเพิ่นนอน ถ้าเพิ่นบ่นอนนี่ อ่า บ่ได้ ต้องถ้าเพิ่นนอนอย่างเดียว ไปโรงเรียนบ่บัดนี้ฮะ ไปบ่ เออ โอ้ จะไปโบกเฮือนสาบเฮือนนะบัดนี้ อ๋อ ฮันฮันฮัน ป้าสิไปนำข่อยได้บ่ท่าเอ้ยบัดนี้ไปโรงเรียนบ่ลูก ไปบ่ ไปโรงเรียนบ่ ไปป้าบ่
ได้ของกินคู่มือติดแล้ว
เนาะ เออ เออ
มาคู่มือ
เออ ระวังแต่เรามาจับนี่เด้อสเตลเอ้ย ปึ้ม อ่าเนาะติดอีดีนี่ อือ
เพิ่นบ่ย้านเนาะ
อือ ติดแล้วติดแล้ว โอ้ สามปีแม่สามสี่น้ำ พอดีไปเป็นเด้เฮ็ดหยังก็บ่ได้ โอ้
เทียม
เออ แต่ปกติตอนเช้ามาเพิ่นสิได้หดผักหดหญ้า วันนี้โดด ผักก็บ่ได้หดบาดนี้ ต้องรอให้ลูกนอนก่อน แต่ว่ายังไข้ทอนมีห่มเนาะ อ่าเวลาตอนเช้าสิก็ไข้แน่มีห่มแล้วมันชุ่ม มันชุ่มแน่มันบ่ค่อยแดดเสียงซี้นะ เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เอ๊ะ ขี่ม้าน้อยเด้อ <laughs> อ่าเกินว่าย่างไปดีเด้ออันนี้ โอ้ไปหามาน้อยได้ป่ะนี่โอ้ โอ้โอ้ โอ้ <laughs> ซ้ำสินำสเตลสเตลนำแตะลูกพี่น้องเอ้ยบัดนี้บ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังบัดนี้ สิเฮ็ดหยังก็บ่ได้ค่อยเฮ็ดบัดนี้ ต้องรอให้เพิ่นนอนอย่างเดียว โอ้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 
รถพักไป เพื่อนไป รถพักกันไป ไปไปเมื่อ
ฟังได้ไหมชวนไปโพดพักนะ
ไปรถพัก
ไปไปไป อ่า เดี๋ยวลูกไปโพดพักวันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ไปเพิ่นว่า โอ้ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ โอ้ เออ เพิ่นก็กินนมเก่งอยู่บ่สแตว เออ เพิ่นก็ชมกระโตเพิ่นแน่เนาะ คนปีปลายยังหันตันตันตัน บางคนนี่หากะเฮียนย่างเลย โอ้ โอ้ เปิดเป็นว่า อึบ โอ้ลมกระตูก็พอแล้วล่ะวะ <laughs> เนาะป้าผู้พักสเตลพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นยังบ่ได้ฮดมื้อนี้ เพราะว่า เพิ่นนั้นยากลูกเนาะลูกแล่นไปตั้งแต่เช้าๆป้า เพิ่นโหยขี้ฝุ่นได้มื้อนี้เนาะ อ่าเอาขี้ฝุ่นขี้หยังใส่แล้วนี่ ขี้ฝุ่นงัวบ่นี่ อืม อ่าโอเคซะพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เด้อบ่แม่พี่น้องเอ้ย โดย ให้ทางสแตลเพิ่นไปโฮดพักก่อนเนาะโดยเอาสบายดีเด้อสแตลเด้อ